ฮันในโชค ฮันรับใช้เจ้านายมาเจ็ดปีแล้วจึงพูดกับเขาว่านายเจ้าข้าเวลาของข้าพเจ้าหมดลงแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าควรจะดีใจที่ได้กลับไปหามารดาของข้าพเจ้าขอค่าจ้างข้าพเจ้าด้วยนายตอบว่าท่านรับใช้ข้าพเจ้าด้วยความสัตย์จริงและซื่อสัตย์ การรับใช้ก็เป็นเช่นนั้นรางวัลก็จะเป็นอย่างนั้นและมอบทองคำแผ่นหนึ่งให้ฮานซึ่งใหญ่เท่ากับศีรษะของเขาฮันดึงผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋าห่อก้อนเนื้อนั้นไว้สะพายไหล่แล้วออกเดินทางกลับบ้าน ขณะที่เขาเดินต่อไปโดยวางเท้าข้างหนึ่งไว้หน้าอีกข้างหนึ่งเสมอเขาเห็นนักขี่ม้าคนหนึ่งวิ่งเหยาะๆอย่างรวดเร็วและสนุกสนานบนหลังม้าที่มีชีวิตชีวาอาฮันพูดเสียงดังช่างเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆที่ได้นั่งรถคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงนั้นคุณสะดุดก้อนหินล้มคุณเก็บรองเท้าไว้แล้วลุกขึ้นต่อไป โดยไม่รู้วิธี คนขี่ม้าที่ได้ยินก็หยุดแล้วตะโกนว่าสวัสดีฮันแล้วทำไมคุณถึงเดินเท้าล่ะ ฉันต้องเขาตอบเพราะฉันมีก้อนเนื้อนี้ที่จะขนกลับบ้านมันเป็นเรื่องจริงที่เป็นทองคำแต่ฉันไม่อาจก้มหัวให้ตรงได้และมันทำให้ไหล่ของฉันเจ็บ ฉันจะบอกคุณว่าอะไรคนขี่ม้าพูดเราจะแลกเปลี่ยนกันฉันจะให้ม้าของฉันแก่คุณและคุณก็ให้ก้อนเนื้อของคุณแก่ฉันด้วย ด้วยสุดใจของฉันฮันพูดแต่ฉันบอกคุณได้เลยว่าคุณจะต้องคลานไปตามมัน คนขี่ม้าลงไปหยิบทองคำมาช่วยฮันขึ้นแล้วจับสายบังเหียนในมือแน่นแล้วพูดว่าถ้าอยากจะไปเร็วๆนี้ต้องแลบลิ้นแล้วตะโกนว่าจุ๊บจุ๊บ ฮันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อเขานั่งบนหลังม้าและขี่ม้าจากไปอย่างกล้าหาญและเป็นอิสระหลังจากนั้นไม่นานเขาก็คิดว่ามันควรจะเร็วขึ้นและเขาก็เริ่มคลิกด้วยลิ้นของเขาและตะโกนว่าจุ๊บจุ๊บ ม้าตัวนั้นวิ่งเหยาะๆและก่อนที่ฮานจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ถูกโยนทิ้งไปและนอนอยู่ในคูน้ำที่แยกสนามออกจากทางหลวงม้าคงจะมอดไปเช่นกันถ้าคนบ้านนอกไม่หยุดยั้งซึ่งเดินมาตามถนนและขับวัวอยู่ข้างหน้าเขา ฮันประสานแขนขาและลุกขึ้นยืนอีกครั้งแต่เขารู้สึกหงุดหงิดและพูดกับเพื่อนร่วมชาติว่าการขี่ม้าครั้งนี้เป็นเรื่องตนร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใครคนหนึ่งจับแม่ม้าแบบนี้ที่เตะและขว้างตัวหนึ่งออกไปเสียเถิดจะได้มีโอกาสหักคอได้ฉันจะไม่ขึ้นมันอีก บัดนี้ฉันชอบวัวของคุณเพราะใครๆก็เดินตามหลังเธอไปอย่างเงียบๆได้และดื่มนมเนยและชีสทุกวันโดยไม่มีล้มเหลวสิ่งใดที่ฉันจะไม่ให้ได้มีวัวเช่นนี้เอาล่ะชาวบ้านพูด ถ้ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากขนาดนี้ฉันก็ไม่รังเกียจที่จะให้วัวแทนม้าฮันเห็นด้วยด้วยความยินดีอย่างยิ่งชาวบ้านก็กระโดดขึ้นหลังม้าแล้วขี่ม้าออกไปอย่างรวดเร็ว ฮันผู้แสนดีก็หวาดกลัวความดีเขาพูดว่าช่วยฉันด้วยคุณรู้เกี่ยวกับสถานที่นี้มากกว่าฉันเอาหมูของฉันไปทิ้งห่านไว้ให้ฉันฉันจะเสี่ยงอะไรบางอย่างในเกมนั้นเด็กหนุ่มตอบแต่ฉันจะไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเดือดร้อนเขาจึงคว้าเชือกไว้ในมือแล้วไล่หมูออกไปอย่างรวดเร็วตามทาง ฮันผู้แสนดีไร้การดูแลจึงกลับบ้านโดยมีห่านอยู่ใต้วงแขนของเขาเขาพูดกับตัวเองว่าเมื่อข้าพเจ้าคิดพิจารณาให้ดีแล้วข้าพเจ้ายังได้กำไรจากการแลกเปลี่ยนประการแรกคือเนื้ออย่างที่ดีแล้วปริมาณไขมันที่จะหยดออกมาและสิ่งใดที่จะทำให้ข้าพเจ้าหยดเพื่อขนมปังของฉันเป็นเวลาหนึ่งในสี่ของปี และสุดท้ายก็มีขนสีขาวสวยงามฉันจะเอาหมอนยัดไว้แล้วฉันจะไปนอนโดยไม่โยกตัว แม่จะดีใจขนาดไหน ขณะที่เขาเดินผ่านหมู่บ้านสุดท้ายมีเครื่องบดกรรไกรพร้อมรถเข็นยืนอยู่ขณะที่กงล้อของเขาหึงเขาก็ร้องเพลง ฉันรับกรรไกรแล้วบดอย่างรวดเร็ว เสื้อของฉันปลิวไปตามสายลมด้านหลัง ฮันยืนนิ่งและมองดูเขาในที่สุดเขาก็พูดกับเขาว่าเจ้าสบายดีเพราะเจ้าสนุกสนานกับการโม้ของเจ้าใช่เครื่องบดกรรไกรตอบการค้าขายมีหลักฐานเป็นทองคำเครื่องบดที่แท้จริงคือคนที่เอามือล้วงกระเป๋าบ่อยแค่ไหนก็พบทองคำอยู่ในนั้นแต่ห่านเนื้อดีตัวนั้นซื้อที่ไหน ฉันไม่ได้ซื้อมันแต่เอาหมูของฉันไปแลก แล้วหมูล่ะ ที่ฉันได้มาเพื่อวัว แล้ววัวล่ะ ฉันเอามันมาแทนม้า แล้วม้าล่ะ เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงให้ก้อนทองคำก้อนโตเท่าหัวข้าพเจ้า แล้วทองล่ะ นั่นคือค่าจ้างของฉันสำหรับการทำงานเจ็ดปี คุณรู้วิธีดูแลตัวเองทุกครั้งเครื่องบดกล่าวถ้าคุณทำได้แค่เพียงได้ยินเสียงเงินในกระเป๋าทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นคุณก็จะมีโชคลาภ ฉันจะจัดการเรื่องนั้นยังไงฮันกล่าวเจ้าคงเป็นเครื่องบดเหมือนข้าไม่มีอะไรที่ต้องการเป็นพิเศษนอกจากหินลับที่เหลือก็ค้นพบเองฉันมีอันหนึ่งที่นี่มันสึกหรอนิดหน่อยอย่างแน่นอนแต่คุณไม่จำเป็นต้องให้อะไรฉันเลยนอกจากห่านของคุณคุณจะทำมันไหม ถามได้ยังไงฮันตอบฉันจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกถ้าฉันมีเงินทุกครั้งที่เอามือล้วงกระเป๋าฉันจะเดือดร้อนอะไรอีกล่ะและเขาก็มอบห่านให้เขาและรับหินบดเป็นการแลกเปลี่ยนเอาล่ะคนโม่พูดขณะที่เขาหยิบหินหนักธรรมดาที่วางอยู่ข้างๆนี่เป็นหินที่แข็งแกร่งสำหรับคุณในการต่อรองราคาคุณสามารถทุบมันให้แน่นแล้วยืดตะปูเก่าของคุณให้ตรงเอามันติดตัวไปด้วยและเก็บไว้อย่างระมัดระวัง ฮันบรรทุกก้อนหินและเดินต่อไปด้วยใจที่พึงพอใจดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความยินดีฉันต้องเกิดมาพร้อมกับกระดูกเขาร้องไห้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นกับฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นเด็กวันอาทิตย์ ในขณะเดียวกันขณะที่เขาหยัดตั้งแต่เช้าเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยความหิวโหยก็ทรมานเขาเช่นกันเพราะด้วยความยินดีที่ได้ราคาต่อรองที่ได้วัวมาเขาจึงกินอาหารจนหมดในคราวเดียวในที่สุดเขาก็ทำได้เพียงเผชิญกับปัญหาใหญ่หลวงและถูกบังคับให้หยุดทุกนาทีก้อนหินก็ชั่งน้ำหนักเขาอย่างน่าสยดสยองเช่นกัน จากนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเขาไม่พกพามันไปในตอนนั้น เขาย่อตัวเหมือนหอยทากไปที่บ่อน้ำในทุ่งคิดว่าจะพักผ่อนด้วยกระแสน้ำเย็นๆแต่นั่งลงเพื่อไม่ให้หินเสียหายจึงวางลงอย่างระมัดระวังข้างขอบบ่อน้ำแล้วว่าเขาก็นั่งลงบนนั้นกำลังจะก้มลงดื่มเมื่อเขาลื่นไถลไปกระแทกก้อนหินแล้วทั้งสองก็ตกลงไปในน้ำเมื่อฮันเห็นพวกเขาจมลงสู่เบื้องลึกด้วยตาของตัวเองเขาก็กระโดดด้วยความดีใจแล้วคุกเข่าลงและขอบคุณพระเจ้าทั้งน้ำตาที่ทรงกรุณาเขาเช่นนี้ด้วยและทรงมอบทางที่ดีแก่เขาด้วยเขาไม่จำเป็นต้องตำหนิตัวเองเลยจากก้อนหินหนักๆเหล่านั้นซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาลำบากใจ ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีใครโชคดีเท่าฉันอีกแล้วเขาร้องออกมาด้วยจิตใจที่เบาสบายและปราศจากภาระทุกอย่างตอนนี้เขาวิ่งมาจนได้อยู่กับแม่ที่บ้าน